สวัสดีค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ คลิปนี้ อาจารย์จะมาพูดถึง ดับหลักร้อยนะคะ รัฐบาลไทย ดับหลักร้อย1 ตุลาคม 67 นะคะ แล้วก็ดับหลักร้อยสูตรแรกนะคะ เราจะเริ่มจาก60694 ก่อน ให้เป็นตัวอย่าง มี2สูตรนะคะ เอาเป็นว่าสูตรที่1ก่อน สูตรที่1เริ่มจาก60694นะ ดับหลักร้อยนะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวแถม เดี๋ยวจะให้ดูตัวแถม แถมมันจะมาอะไรนะคะ แถม3ตัวดับจริงตัวที่ดับจริงๆดับหลักร้อยคือ ดับ5นี่คือ ดับ หลัก ร้อยนะคะ อันนี้คอยดูตัวต่อไปนะคะ ว่าออกอะไรใช่ไหม662อันนี้คือสูตรแรกนะ66237ตัวแถมเนี่ยมันจะชอบมาออกตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะคะ แต่ตัวดับเนี่ยมันเอาอยู่ใช่ไหมคะ มันก็ถูก ไอตัวนี้มันมาเลขล่างนะ อันนี้คือตัวแถมนะ อธิบายแล้วนะ ตัวแถมไม่เกี่ยวกับเลขดับ เลขดับคือเลข5งวดต่อไปนะคะ วันนี้เราจะสูตรนี้นะ สูตรที่1นี้เราจะแถม7แล้ว เราก็จะให้ดับ เลข9นะคะ ดับเลข9ไม่รู้จะไปต่อหรือเปล่านะคะ นี่ที่สูตรแรกนะ สูตรที่2นี่เราไม่รู้ว่ามันจะโดนใจทุกคนหรือเปล่า นี่คือดับหลักร้อยนะคะ ดับหลักร้อยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสูตรที่2ค่ะ สำหรับสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะ ก็จะได้ดังนี้นะ อันแรกดับ9ไปแล้วนะ ดับ9นะ ไอ้แถม7เนี่ย 7เนี่ยเขาจะมาหลักร้อยหลักอะไรนะ หลัก10หลักหน่วยหลัก อะไรก็ได้นะคะ ตัวแถมเนี่ยนะคะ ทีนี้พอเลข9เนี่ย เลข9เนี่ยจะเป็นเลขดับหลักร้อยจริงๆนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็นสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นี้ตัวแถมมาเหมือนกัน เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดู แถม3มา5อันนี้คือเอาตัวแรกก่อนนะเอาอันแรกก่อน นะคะ อันแรกก่อนนะเดี๋ยวย้ายมาฝั่งนี้ดีกว่าสูตรที่2สูตรที่2นะคะสูตรที่2อันนี้สูตรแรกนะจบไปแล้วนะ จะเริ่มจากตัว606เหมือนกันสูตรที่2คือดับหลักร้อยนั่นแหละนะคะดับหลักร้อย ดับหลักร้อยนะคะดับหลักร้อยสูตรเดียวกันสูตรดับร้อยเหมือนกันนะคะ606แถม3 194แถมเลข3เหมือนกันค่ะนะคะ ดับหลักร้อยเป็น5ดูนะมันจะแตกต่างกันตรงสูตรที่2ดูนะคะ ออกอะไรออก6 2 2 6 6 2 3 7นะคะ6 6 2 3 7คราวนี้ อาจารย์จะให้ดับนะคะดับเป็นเลข5แถมเลขแถม5ว่างั้นเถอะ แถม5ไม่แน่เขาอาจจะมาดับตัวนี้ก็ได้หรือวันนี้จะดับเอามาอยู่เนี่ยดับนะดับจริงๆคือดับ7นะ งงไหมคะ แถม7 7ตัวนี้อาจจะมาดับก็ได้นะคะ5กับ7ก็สังเกตดูทั้ง2ตัวไม่เคยมาเลยเนาะไม่มาหลักร้อย ทีนี้ วันนี้นะคะเราจะได้แถม7แถม5แล้วก็ดับ9กับดับ7นะคะทีนี้ ไอ้เจ้าแถม5เนี่ย สังเกตดูอีกรอบนะคะสูตรที่2เนี่ยเลข3จะมาหลัก ดับเอาอยู่ค่ะดับไม่มาหลักร้อยถูกต้อง แต่อีเจ้า3เนี่ยก็จะมา3 7นะคะ งวดนี้นะคะ เราสังเกตดูนะคะว่า เราแถม7ไปเนี่ย จะมา2 7ไหมนะคะหรือ เลขหลัก10หลักร้อยหลักหน่วยเราจะเป็น7หรือเปล่าเลขบนหรือเลข7เนี่ยจะมาล่างหรือเปล่านะคะ สำหรับสูตรที่2นี้ก็เหมือนกันนะคะเลข3ให้เป็นตัวแถมของงวดนี้นะคะก็มาออกเลข37งวดก่อนให้แถมดับ5ก็เอาอยู่ งวดนี้ดับ5ดับ5แถม3ก็เอาอยู่ นะ มันจะแตกต่างกันนิดเดียวอาจารย์เลยเอามาให้ดู2สูตรเด้อนะ สำหรับเลขแถมให้สังเกตดูมันไปไหนเลขแถมมันไปไหนหรือมันไม่มามันมาตลอดสังเกตดูนะคะ ทำย้อนกลับไปอีกน้องก็มาค่ะน้องจะไปอยู่หลักไหนก็ได้แต่น้องมานะคะ คลิปนี้คือดับหลักร้อยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะให้ดู อาจารย์ทำไว้แล้วล่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ จะดีใจกับทุกคนนะคะว่า สูตรอาจารย์น่าจะเข้าอีกนะ5ตัวแตกเหมือนเดิมนะคะ ให้ดีใจไว้เลยนะคะสำหรับใครที่ตามหลายๆคนนะมาเปรียบเทียบดูก็ได้ไม่ว่านะไม่ได้ห้าม แต่ว่าถ้าสมมุติคุณอยาก เอามาเทียบกันก็ได้นะคะแต่ว่า คลิปนี้นะคะ หลักร้อยได้แล้วใช่ไหมผ่านนะอาจารย์ผ่านนะอาจารย์จะไปคลิปต่อไปนะ ปึ๊บ สูตรนี้อาจารย์ให้ดาว5ดาว มันยังน้อยไปใช่ไหมคะ ไม่รู้น้องจะมาไหม นี่นอกจากสูตรชำระหนี้แล้ว สูตรนี้ อาจารย์ให้เป็นสรุปก่อนออกนะคะสรุปก่อนออกจริงๆแล้วอันนี้คือสูตรใหม่ของอาจารย์นะคะ ทำย้อนหลังเข้ามาตลอดเลยนะคะแล้วก็วันนี้นะคะ อาจารย์ให้ สูตรนี้ชื่อว่า สูตร สรุปก่อนออกนะคะสรุปก่อนออกให้ เป็น 69014ให้ทำตัวอย่างให้ดูแป๊บหนึ่งนะโอเคขอดูตัวอย่างเนาะ86728รัฐบาลไทย1 ตุลา 67ให้ชื่ออะไรดีเดี๋ยวตั้งชื่อ <coughs> น้องยิ้มหวานแล้วกัน นั่นคือสรุปก่อนออกอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่เราควรจะตั้งชื่อเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ทำเพิ่มก็จะมีสรุปก่อนออกมาอีกแล้วจะเรียกว่าสรุปก่อนออกอะไรเราถึงจะตามหาเขาเจอ บางอันน่ะแต้มมันคล้ายๆกันบางอันมันก็ต้องหลุดแต้มออกไปนะคะ สำหรับนี้69014จะให้ดูตัวอย่าง867 86728นะ69014คุณดูความมหัศจรรย์ของตัวเลขนะคะ69014คุณดูมันออกนะคะ ดูมันออกนะคะ606 94 5ตัวแตก นี่ค่ะ5ตัวแตก ต่อไปนะคะ606มาเป็นโจทย์ นะคะ94เนาะ มาได้อะไรอีก มาได้3 6 7 8 1 3 6 7 8 1นะคะออกอะไรคะ ออก37นะคะ6ตัวนี้ก็มีค่ะแต่ว่าน้องผิดแต้ม ถ้าน้องมา62อีกตัวถ้าตัวนี้เป็นเลข2ก็จบเลยใช่ไหม โอเคนะคะต่อไป662ค่ะงวดปัจจุบันนะเป็น37เนาะ มันจะได้ตัวไหนนะอาจารย์เดี๋ยววินให้นะ69014ได้เหมือนกันนะ เลขจะออกคล้ายกันนะ สังเกตดูนะคะ69014วันนี้งวดนี้อาจารย์จะย้ำให้ว่าวิ่งล่าง อาจารย์ยังไม่ได้เน้นวิ่งบนนะ วิ่งล่าง2กับ6ในเมื่อวิ่งล่าง2กับ6คุณจับไว้เลยตัวนี้ต้องมา เพราะอะไร เนี่ยค่ะ94ก็มา606ก็มาหรือ6จะอยู่บนเราไม่ทราบเนาะแต่ว่า อาจารย์วิ่งล่างคือ2กับ6นะคะทีนี้จับคู่วินนะคะ69ค่ะ60 61 64เลขมีน้อยตัวนะคะมีแค่นี้ค่ะ ต่อไปเราเอา9มาจับค่ะวิธีจับวินเรียนรู้ไปกับอาจารย์พร้อมๆกัน91 94อาจจะลดหลั่นกันลงมาเป็นสามเหลี่ยมคอยดูนะ ต่อไปใช้เลข0ค่ะ เลข0มาจับกับตัวที่4 0 4 0 5นี่ค่ะเนี่ยเลข1หมายถึงตัวที่5ก็คือเป็นเลข4คุณเอา0มาจับกับตัวที่5ต่อไปนะคะ1 4หมดแล้วค่ะตัวนี้ก็จะได้เป็นสามเหลี่ยม